เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการหายตัวไปของอแมนดาเด็กสาววัยรุ่นในเมืองเล็กๆ ที่ท่ามกลางความลึกลับเธอหายตัวไปหลังจากที่ได้ค้นพบและเรียนรู้เกี่ยวกับ The Empty Man สิ่งลึกลับที่เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณหรือวิญญาณชั่วร้ายที่เกิดจากการเรียกด้วยคำลึกลับและพิธีกรรมแปลกประหลาดหลังจากการหายตัวไปเจมาลาซอมบราอดีตตำรวจที่ยังคงหาทางเยียวยาความเจ็บปวดจากการสูญเสียครอบครัวเข้าร่วมการสืบสวนหาความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของเธอเจมเริ่มต้นสืบสวนและค้นพบว่าอแมนดาเคยมีส่วนร่วมในกลุ่มลัทธิลึกลับที่เชื่อในการทำพิธีเพื่อเรียก The Empty Man เขาพบกับคนในกลุ่มนี้และเรียนรู้ว่าพวกเขามีความเชื่อเกี่ยวกับการสื่อสารกับวิญญาณและการสร้างการเรียกในรูปแบบต่างๆ ความเชื่อเหล่านี้ดูเหมือนจะมีผลกระทบต่อชีวิตของสมาชิกกลุ่ม โดยการเชื่อว่าการเรียกนั้นสามารถทำให้บุคคลตกอยู่ภายใต้การควบคุมของสิ่งลึกลับเจมเริ่มสงสัยว่าการหายตัวไปของอแมนดาอาจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า The Empty Man ซึ่งอาจไม่ใช่แค่เพียงความบังเอิญ เจมส์ตามหาคำตอบในแหล่งที่มาของลัทธิและพบกับเดวิดผู้ที่เคยเป็นสมาชิกของกลุ่มลัทธิเดวิดเล่าถึงประสบการณ์ของเขาเกี่ยวกับ The Empty Man และพิธีกรรมที่พวกเขาทำเพื่อเรียกสิ่งลึกลับนี้ ในตอนนี้เจมส์เริ่มสงสัยว่าสิ่งที่กลุ่มเชื่อจริงๆ อาจไม่ใช่แค่การหลอกลวง แต่เป็นบางอย่างที่มีพลังเหนือธรรมชาตินอกจากนี้ เขายังพบกับข้อมูลที่เชื่อมโยงการหายตัวไปของอแมนดากับการมีอยู่ของสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้บางสิ่งที่คอยติดตาม และตามล่าผู้ที่เกี่ยวข้องเจมส์เริ่มเผชิญกับความจริงที่ว่า The Empty Man อาจจะไม่ใช่แค่ลัทธิลึกลับ แต่เป็นสิ่งที่มีพลังที่แท้จริง ความเป็นจริงเริ่มคลี่คลายเมื่อเขาค้นพบหลักฐานเพิ่มเติมที่บ่งชี้ว่าอแมนดาอาจจะถูกควบคุมโดย The Empty Man และความลึกลับนี้ไม่สามารถหนีจากมันได้ เขาพบว่า The Empty Man มีอิทธิพลที่ไม่สามารถเข้าใจได้ และทุกคนที่ตกอยู่ภายใต้คำสั่งของมันจะพบกับจุดจบที่โหดร้ายในตอนนี้เจมส์เริ่มสัมผัสถึงอิทธิพลของ The Empty Man โดยตรงเขาพบว่าคนที่เคยเกี่ยวข้องกับลัทธิและพิธีกรรมต่างๆ กลับมาเสียชีวิตอย่างแปลกประหลาด สิ่งที่ทำให้เจมส์ตระหนักคือ The Empty Man เป็นเหมือนกับโรคระบาดที่สามารถแพร่กระจายผ่านการติดต่อ และการเชื่อมโยงกับบุคคลอื่น พิธีกรรมที่เกิดขึ้นไม่ได้แค่เพื่อเรียกสิ่งลึกลับ แต่ยังเชื่อมโยงไปถึงการกระทำที่สร้างผลกระทบต่อจิตใจของคนที่เกี่ยวข้องทำให้พวกเขาสูญเสียการควบคุมเจมส์ได้ค้นพบข้อมูลที่เผยให้เห็นว่า The Empty Man อาจไม่ใช่เพียงแค่วิญญาณหรือปีศาจแต่เป็นบางสิ่งที่ซับซ้อนกว่ามาก ซึ่งเกี่ยวข้องกับวิธีการควบคุมจิตใจของผู้คนโดยใช้การหลอกลวง และการกระทำที่ทำให้คนกลายเป็นหุ่นเชิดเขาค้นพบว่า The Empty Man มีอำนาจในการทำให้ผู้คนฆ่าตัวตาย หรือทำให้เกิดการทำลายล้างภายในจิตใจของพวกเขาเจมส์เริ่มสูญเสียความสามารถในการควบคุมตัวเอง เมื่อเขาถูกดึงเข้าสู่พิธีกรรมที่มีการเชื่อมโยงกับ The Empty Man เขาถูกบังคับให้ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าเขากำลังตกเป็นเป้าหมายของ The Empty Man ด้วยตัวเขาเองความลึกลับ และการควบคุมที่เขาไม่สามารถหลบหนีได้ทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าเขาจะสามารถรอดจากการถูกตามล่าหรือไม่ ในตอนจบเจมส์พบกับการเปิดเผยที่ทำให้เขาตระหนักถึงความลึกลับที่แท้จริงของ The Empty Man สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการล่าหรือการฆ่าเป็นเพียงการลวงหลอกของสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดความจริงที่เขาค้นพบเกี่ยวกับ The Empty Man สร้างความสับสนและความตกตะลึงอย่างสุดขีดเมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบาก